สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เบคแคมจะมาสอนวิธีการจับบอลในจังหวะแรกและส่งบอลให้เพื่อนเพื่อขึ้นทำประตูอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
เอาละ นี่คือสิ่งที่เด็กๆต้องทำกันนะครับเวลาบอลมาหาคุณ ต้องมองผู้เล่นจากนั้นก็เปิดบอลไปกลางช่องแล้วเพื่อนเราสามารถวิ่งไปทำประตูได้ นั่นแหละ นั่นแหละ สิ่งที่คุณทำได้นะครับจับบอลแรก ขยับตัวหากกองหลังอยู่ตรงนั้น พวกเขาจะตามคุณมาคุณก็หมุนไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปหาบอล จับบอลแรกให้ดีนะครับแล้วคุณต้องดูผู้เล่นคนอื่นด้วย เพราะคุณจะหลอกเขาว่าเราจะไปอีกทางหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าหาบอลโอเคนะครับ พร้อม เยี่ยมมากจับบอลแรกได้ดีมากยิง
ท่านผู้ชมครับการส่งบอลที่ได้เปรียบนั้นนะครับจะทำให้เพื่อนมีประสิทธิภาพในการยิงประตูมากขึ้นครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วและคราวต่อไปจะเป็นอะไรต่อนั้นติดตามได้ใน Sport Fan ครับสวัสดีครับ